สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีปีใหม่จ้า วันนี้วันสงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่สิบห้า ยายคิดเพิ่งจะมีเวลา <laughs> ยายคิดพามาสรงน้ำพระนะจ๊ะ ยายคิดมีแต่พระองค์น้อยๆค่ะ พระพุทธรูป วันนี้อาบน้ำพ่อกับแม่ แล้วก็พ่อของตามิแกน วันนี้มาเล่นสงกรานต์กับตามิแกน <laughs> พรมน้ำขอพรกันสองคน <laughs> ไม่มีใคร <laughs> มีอยู่แค่สองคนครับพี่น้อง <laughs> ให้พรกันเนี่ย ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง <laughs> แล้วก็อวยพรกันนะคะ <laughs> อ่ะปะแป้งกันหน่อย ปะแป้ง <laughs> ตามิแกนก็จะขอปะแป้ง อ่ะได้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  อย่าคิดก็ได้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  ปะแป้ง ปะแป้ง เอาโชคเอาลาภ อ่ะเต้นหน่อย เต้นหน่อย โห ก้นเป็นกระบุงเลย <laughs> อายก้นนะเนี่ย <laughs> ก็สนุกตามภาษานะคะพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้า เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าวกินกันดีกว่านะจ้า <laughs> ไปจ้า ไปทำกับข้าวกันดีกว่าเนาะ เริ่มจากใส่ ตั้งน้ำนะคะ ใส่เกลือไปนะคะ เราจะมาต้มไส้ ต้มไส้กับต้มกระเพาะหมูก่อนเนาะ ต้มจนกว่าจะสุกอะค่ะ โอเค พอสุกแล้ว เราตักพัก พัก เอ่อ พักให้มันเย็นก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเอามาหั่นนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มหั่นไส้ใหญ่กันเนาะ น่ากินมากเลยอ่ะ <laughs> จากนั้นก็หั่นกระเพาะนะคะ หั่นไปก็ชิมไป อะไรจะมีความสุขเท่านี้ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นเครื่องเครื่องสดกันนะคะ หั่นข่าก่อนเลยค่ะ หั่นข่านะ อันนี้เราจะทำเครื่องสดกัน ตามด้วย ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทย ใส่ผักเยอะๆ แล้วมันก็จะหอมนะจ๊ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หั่นต้นหอม หั่นซอย ซอยต้นหอม ชีวิตคนต่างแดนก็อย่างนี้แหละจ้ะ อยากกินอะไรก็ต้องอดทน เพราะมันแพง <laughs> มันมีทุกอย่างนะคะ อันนี้หอมหอมแดงนะคะ หอมแดง ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วเราก็จะเอาไปโขลก ลงก่อนคือกระเทียมค่ะ โขลกให้พอละเอียด พอหยาบๆก่อน แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นตามลงไป ตามด้วยข่านะคะ ข่า ข่านะจ๊ะ ไม่ใช่ขิง ข่า ตามด้วยหอมแดงจ้ะ ขอหอมหน่อยได้ไหม ขอหอมหน่อยได้ไหม หอมแดงนะ ตามด้วยตะไคร้ซอยจ้ะ ตะไคร้ซอย จะเว้าไทยลาวมันก็แคแลดออกมา จะเว้าลาวไทยมันก็แคแลดออกมา โอ้ย แล้วเราก็มาลวกหมูนะคะ รวนหมูกันนะคะ หมูนี่ถ้าเป็นหมูบ้านเรามันก็จะมีมันเยอะและอร่อยกว่านี้เนาะ แต่ว่านี่ก็อร่อยค่ะ หมูติดมันนิดๆนะคะ หมูเนื้อหมูเลยก็ไม่ไม่ดี มันจะออกแข็งเนาะ อันนี้มันจะมีมันนิดๆจะอร่อย แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นก็คนๆ มันฮ้อนนะจ๊ะ มันฮ้อน เลยใส่ไม้พายก่อนจ้ะ เดี๋ยวต่อจากนั้นก็จะใส่มือขยำขยำหน่อยๆจ้ะ บีบเอาบักนาวก็อันเอ่อหมูให้มันเข้ากันนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ โอ้ย ฮ้อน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  มาล่ะ พอได้ได้ประมาณนี้อะจ้ะ บ่ต้องสุกจัดจ้ะ อันนี้เขาเอิ้นลาบบ้านเฮาเนาะ คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันแล้วก็เข้าใจอยู่ แล้วก็ตามด้วยไส้ ใส่ไส้ไปเลย ใส่ไส้ ใส่กระเพาะหมูลงไปเลย พูดแล้วน้ำลายมันไหลนะจ๊ะ พูดแล้วน้ำลายมันเหยออกมา แล้วก็ตามด้วยเครื่องนะคะ เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นี้ เครื่องสดค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะจะทำเครื่อง เครื่อง เครื่องที่สุกนะคะ เครื่องสุก เครื่องคั่วนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะคิดจะเอามาลงให้ ให้ดูกันอีก แล้วก็จะได้ทำเมนูอร่อยอร่อยกินกัน จากนั้นก็ค่อยๆ ค่อยๆผสม ค่อยๆคนค่ะให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยมะขามค่ะ ใส่น้ำมะขามนะคะ ใส่มะขาม มีลาบสมัยก่อนด้วยจ้ะ ลาบสมัยเออ <laughs> ลาบดั้งเดิมของยายคิดน่ะ ยายคิดเฮ็ดประจำแบบนี้ ใส่มะขาม ใส่ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวด้วยจ้ะ ผงนัว แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยเลยจ้ะ นิดหน่อย ประมาณครึ่ง ครึ่งช้อนชาเนี่ยจ้ะ ประมาณนี้เนี่ยกัน หมูก็ประมาณเนี่ยกิโล เครื่องในแดอย่างแด ยังจะหยิบสิ้น กระเพาะมาให้เบิ่งอีก มันแซ่บเด้จ้ะ ตามด้วยพริกผงค่ะ พริกขั่วผง พริกขั่วป่น รสดีเด้อจ้ะ อันมาผงปรุงรสเด้อจ้ะ ขาดบ่ได้ ค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ค่อย เข้า แล้วก็ตามด้วย ข้าวคั่วด้วยจ้ะ โอ้ย พอโขก พอข้าวคั่วเข้าลงไปเนี่ยมันหอม หอมเลยจ้ะ นี่ละลาบละ พอคลุกเข้ากันได้แล้วก็ใส่ผักไปจ้ะ ใส่ผักอันน่ะ ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ต้นหอมซอย แล้วก็คลุกเคล้ากันไป หอมหอมจ้ะ หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่วที่เราตำเองนะคะ โขลกเอง จากนั้นเราก็จะค่อย คลุกเคล้า เราก็ชิมดูว่ามันโอเคไหม อ่า อย่าคิดยังขาดมะนาวอีกนิดนึง โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่มะนาว ใส่ตั้งแต่ตอนที่คลุกเคล้า รวนหมูนะคะ ตอนนี้ก็เติมน้ำมะนาวไปอีก มันจะได้รสชาติเข้มข้น แล้วมาตักใส่จานด้วยจ้า ไปเสิร์ฟกันดีกว่า ไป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 กินข้าวกัน พี่น้องไปจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ของเมืองไทยนะคะ สวัสดีปีใหม่ ทุกๆคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ถือโอกาส อา อาบน้ำให้แม่ให้พ่อ สรงน้ำพระนะคะ วันนี้ยายยายคิดได้ทำแล้ว วันนี้ยายคิดอยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายคิด มาทำ นำเสนอ ลาบหมู ค่ะ ลาบหมูนะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ เป็นวันดี เป็นวันสงกรานต์ วันเอ่อวันปีใหม่ของเมืองไทยเด้อจ้า ก็เลยเฮ็ดลาบเนาะจ้า เฮ็ดลาบ จะได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้ยายคิดพามากินลาบหมู อยู่ฝรั่งเศสก็กินลาบหมูได้เด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวเฮามีอันนะ แคบหมูแคบหมู กินกับแคบหมูเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย แคบหมูเอ่อฝรั่งเศส มันกรอบกรอบด้วยจ้ะนี่จ้ะ แคบหมูจ้ะ แซ่บ อร่อยนะคะ นี่ลองก่อนลองก่อน อืม ทีนี้เราจะมาเริ่ม ที่ลาบเราแล้วนะคะ ลาบหมูค่ะลาบหมู อันนี้ เดี๋ยวมันมีไอ้นั่นน้ำมีไอ้ มีใส่น้ำจ้ะมีใส่ใหญ่ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะใส่ใหญ่เห็นบ่ใส่ใหญ่เด้อนี่เห็นบ่อืม อืม อืม มันหอมค่ะหอมข้าวคั่ว อืม แตงอีกแล้ว มื้อนี้วันเอ่อวันสงกรานต์วันที่เอ่อมื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะจ้ะ ก็ สรงน้ำพระ เฮ็ดแบบแบบนี้คิดแต่จ้ะบ่มีหยังเนาะ ก็ ไป ตรงระเบียง พาตามิแกนไป สรงน้ำพระ มีเดชเพิ่นไปอยู่กับย่าแล้วก็เลย ว่าจะเฮ็ดเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยก็ ยงยงอะจ้ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้พาลูกสรงน้ำพระเลยจ้ะ ก็เลยอันถือโอกาสมื้อนี้ ก็บ่เออก็เฮ็ดลาบเนาะจ้ะมีแกนไปเฮ็ดงานจ้ะตามมีแกนไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ ยายคิดก็เฮ็ดลาบ ทำลาบให้ตามิแกนไปกินที่ทำงานแต่ทำแบบไม่เผ็ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยว พอดีพอดีแล้วจ้ะ วันนี้ ยายคิด จะนำเสนอ <laughs> หนึ่งคำ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ Le piment จ้ะ piment ด้วยจ้ะ พริกนะคะพริก เดี๋ยวยายคิดจะลง เขียนลงด้านล่างนี้นะคะภาษาฝรั่งเศสนะคะ Le piment มากินเป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ นี่กินอยู่บ้านคนเดียวเฮ็ด เฮ็ดลาบเผ็ดเผ็ด มวนมวนนะจ้ะมวนมวน แซ่บแซ่บ อร่อยค่ะอร่อย <laughs> อร่อยมาก <laughs> วันนี้วันดีปีใหม่นะคะ สงกรานต์นะ สงกรานต์ ยายคิดก็เมาอยู่คนเดียวได้ยายคิดก็สนุกอยู่คนเดียวได้ ถึงจะไม่ไม่ได้ไปไหน แต่ขอบอกนะคะบางครั้งก็เหงา ก็มีเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาเป็นเพื่อนบ้างนะ ขอเป็นเพื่อนด้วย นะคะ ถ้าหากว่าอยากได้มูมูจ้ะ อยากได้มูมูมากินนำกันได้จ้ะ เอาได้จ้า มานี่ ยายคิดขออนุญาตกินอาหารก่อนเด้อจ้ะ กินลาบหมูก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ชมคลิปหน้า มีอะไรจะคิดจะมีอะไรมาฝากอีก กดไลค์เลยค่ะ กดไลค์ไลค์ไลค์คิดถึงจะคิดบ้างนะ บายบาย บาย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  สวัสดีค่ะ